มาเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย เนื้อเรื่องบทที่ 8 พูดเพราะ กับครูหมิวกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูหมิวจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องราวของบทที่ 8 พูดเพราะกันแล้วนะคะ ในวันนี้เนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ทุกวันหยุดตอนบ่าย ภูผาชวนเพื่อนๆ มาเล่นฟุตบอล กับใบโบกและใบบัวที่ริมตลิ่ง เด็กๆวิ่งแย่งลูกบอล ลูกช้างวิ่งตาม ภูผาได้ลูกบอลเตะไปให้ใบโบก ใบโบกใช้งวงตีลูกบอลเข้าประตู เด็กๆหัวเราะชอบใจ มีเสียงเอะอะดังขึ้น พลายทะแนะ ช้างหนุ่มตัวใหญ่ วิ่งขึ้นจากน้ำผ่านเด็กๆไป มีควานช้างวิ่งไล่ตาม ร้องเรียกให้พลายทะแนะหยุด พลายทะแนะวิ่งไปหยุดที่กลางสนาม ควานช้างเข้าไปลูบขา ลูบงวง พูดเบาๆ สักครู่ พลายทะแนะเดินกลับไปอาบน้ำตามเดิม ควานโพ พ่อของภูผา บอกว่าช้างชอบคนพูดเพราะ ถ้าควานช้างพูดไม่เพราะ ช้างก็โกรธเป็นเหมือนกัน ภูผาและเพื่อนๆรู้แล้วว่าไม่ว่าคนหรือสัตว์ ก็ชอบคำพูดเพราะๆทั้งนั้น
เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าการพูดเพราะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เมื่อฟังเรื่องนี้กันจบแล้ว เด็กๆก็อย่าลืม พูดเพราะๆกันด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆฝึกอ่านเนื้อเรื่องกันจบไปแล้ว ก็อย่าลืมกลับมาทบทวนคำศัพท์ในใบงานที่ 1 กันด้วยนะคะ เมื่อฝึกอ่านและเขียนตามรอยประจนสวยงามแล้ว ก็อย่าลืมตกแต่งระบายสีให้ใบงานของเราสวยงามก่อนส่งคุณครูหมิวกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูหมิวขอขอบคุณค่ะ